มหาชนจำกัดโรงงานไทยพูนทรัพย์พลาสติก โรงงานไทยพูนทรัพย์พลาสติกตัวแทนเลยนะครับ ครับต่อไปครับตัวแทนตลาดน้ำสี่ภาคนะครับ ตัวแทนตลาดน้ำกาญจนชวีครับ ต่อไปคุณวันเพ็ญกาญจนชวีนะครับ ยกมือเลยนะครับยกมือเลยเนาะคุณรุ่งนภาชีวพราบูลแดงนะครับ มาแล้วยกมือนะครับต่อไปคุณเทิดศักดิ์ภูมิลินและครอบครัวนะครับ เดี๋ยวฟังไปรับแล้วนะครับต้อง ยกมือแล้วนะครับแม่เทียมอยู่นี่ต่อไปคุณธนากรคุณพลอยกิจจาเดชอุดมครับ คุณประชาคุณประภัยภูลวัฒนศิลป์นะครับขอโทษทีภูลวัฒนาธนศิลป์นะครับ ตัวแทนนะครับหนึ่งท่านเนาะ ยกมือนะครับต่อไป เสียเอกชัยนวมนาคะครับมาไหม ครับมาเช้าเห็น
ขยับมาทางด้านนี้เลยให้
รัตนพรประเสริฐ นะครับได้ยินชื่อแล้วมาเลยนะครับคุณเสงี่ยมจานแก้วและครอบครัวครับ เจ๊ติ๋มนะครับเจ๊ติ๋ม ปีกปีนะครับขึ้นมาด้านบนสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปคุณชัยยะบุญเจริญครับเชิญด้านบนครับ คุณชัยยะบุญเจริญต่อไปคุณพ่อพานะครับ คุณแม่ละอินหอม คุณพ่อพาคุณแม่ละอินหอม ต่อไปครับคุณวิจิตรขำทัพ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวานะมัสสามิ อิมินา สกาเลนะ สังฆังปูเสมะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิก มิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ สาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ